สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ patch 1.6 ของ Kafka หรือแม่นั่นเอง ซึ่ง Kafka ก็เป็นตัว key หลักของทีม DoT หรือ damage ต่อเนื่อง ซึ่งเขาเก่งมาตั้งแต่ patch 1.2 แล้ว แล้วในปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่ เพราะว่าก็มีตัวละคร Light Cone แล้วก็ Relic มาคอย buff ให้เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเนื้อหากันยาวๆ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ นั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ร้านนี้เปิดมานานเครดิตดีมากๆ ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน และสำหรับคนที่ต้องใช้สายตาเยอะ และเจอแสงสีฟ้าสีม่วงบ่อยเหมือนพวกเราชาวเกมเมอร์นะฮะ ผมก็ขอแนะนำแว่น ophtus ที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันแสงสีฟ้า ลดอาการแสบตาแสบเกลือได้ ตัวแว่นมาพร้อมดีไซน์สุดเท่และวัสดุที่ทนทานต้านได้แทบทุกธาตุ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ เรามาเริ่มจากตัวความสามารถพื้นฐานของ Kafka นะครับ เริ่มที่ skill ต่อสู้ก็คือ จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู 3 ตัว ตัวกลางจะโดนแรง ส่วนตัวซ้ายขวาจะโดนเบา แล้วก็ศัตรูตัวกลางที่เราเล็ง จะมีการกระตุ้น DoT ก็คือจะทำให้ตัว damage ต่อเนื่องหรือก็คือตัว DoT ที่ตัวศัตรูมีการทำ damage ทันทีนะครับ ซึ่งการทำ damage ตรงนี้ไม่ได้ลดระยะเวลา turn ของตัว DoT นะ เป็นการทำ damage ฟรีๆเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นสำคัญของตัว Kafka เลย เพราะว่าปกติแล้วพวกตัว DoT มันแรงแต่ว่ามันต้องรอให้ถึง turn ของศัตรูก่อน มันถึงจะทำงาน ซึ่งมันช้า ซึ่ง skill นี้ก็มากระตุ้นให้ DoT ทำงานได้ทันที ไม่ต้องรอให้ถึง turn ศัตรู มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ต่อที่ไม้ตายนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นการทำ damage สายฟ้าใส่ศัตรูทุกตัว ซึ่งตัวคูณไม่ได้แรงมาก จากนั้นก็จะมีโอกาสพื้นฐาน 100% ที่จะแปะช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวคูณของช็อตไฟฟ้านี้แรงมากก็คือ 290% ที่เลเวล 10 หลังจากแปะช็อตไฟฟ้าแล้ว ก็จะมีการกระตุ้นตัวของ DoT ตรงนี้เกมจะเขียนว่ากระตุ้นสถานะช็อตไฟฟ้า แต่ว่ามันจะมี trait ให้เราอัพ เปลี่ยนจากกระตุ้นแค่ช็อตไฟฟ้าเป็นกระตุ้น DoT ทั้งหมดนะครับ ก็คือ step แรกทำ damage ไฟฟ้า step ที่ 2 แปะช็อตไฟฟ้า แล้ว step ที่ 3 ก็คือกระตุ้น DoT ของศัตรูทั้งหมดเลย ท่านี้ก็มี damage โดยรวมที่แรงมาก ต่อที่พรสวรรค์นะครับก็คือหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมทำการโจมตีปกติใส่ศัตรู Kafka จะทำการโจมตีต่อเนื่องก็คือยิงปืนใส่ศัตรูทันที แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะช็อตไฟฟ้า ซึ่งความแรงจะเทียบเท่ากับตัวไม้ตาย เป็นเวลา 2 turn นะครับ ก็ตัวช็อตไฟฟ้าตรงนี้จะเป็นอันเดียวกันกับไม้ตายนะ หมายความว่าถ้าศัตรูติดช็อตไฟฟ้าจากไม้ตายอยู่แล้ว ตัวพรสวรรค์อันนี้ก็จะเป็นการ reset เวลานะครับ ไม่ได้เป็นการแปะเพิ่มอีกหนึ่งแหล่งนะ มันคืออันเดียวกันได้แค่ยืดเวลาเท่านั้น โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ turn ละ 1 ครั้งเท่านั้น โดยรวมแล้วประโยชน์ของท่านี้ก็คือช่วยทำ damage ได้ ช่วยเบรกศัตรูช่วยฟื้นพลังงาน แล้วก็ช่วยยืดระยะเวลาของตัวช็อตไฟฟ้าได้ เพราะว่าไม้ตายเวลาเราใช้ไปมันจะแปะช็อตไฟฟ้า2 turn แต่เราจะกดไม้ตายได้ทุกประมาณ3 turn เพราะฉะนั้นในช่วงที่ตัวช็อตไฟฟ้ามันอาจจะหมดเวลาก่อน เราก็สามารถใช้พรสวรรค์อันนี้เพื่อช่วยยืดเวลาได้นั่นเอง สุดท้ายคือเทคนิคก็คือทำ damage สายฟ้าใส่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูทุกตัวติดสถานะช็อตไฟฟ้าได้ โดยความแรงช็อตไฟฟ้าก็จะเท่ากับตัวคูณของไม้ตายนั่นเอง โดยรวมแล้วการเล่นตัว Kafka ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เราเปิดด้วยตัวเทคนิคเพื่อแปะช็อตไฟฟ้า จากนั้นเราก็ใช้ตัว skill กับไม้ตาย เพื่อกระตุ้น DoT ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราเล่นจริงๆ เราก็แค่กด skill ไปเรื่อยๆ พอไม้ตายมาก็กดไม้ตายนะครับ พื้นฐานการเล่นเขามีแค่นี้เอง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แรงมากๆ สำหรับการอัพพรสวรรค์ผมก็แนะนำเป็นไม้ตายก่อนเลย เพราะว่าตัวคูณตัวช็อตไฟฟ้ามันสำคัญมากๆ จากนั้นก็ตามด้วยตัว skill เพื่อเพิ่มตัวคูณของการกระตุ้น DoT ตามด้วยตัวพรสวรรค์ ส่วนการโจมตีธรรมดาไม่ต้องอัพก็ได้ ส่วนความสามารถเพิ่มเติมผมแนะนำอัพเป็นอันซ้ายก่อนก็คือ เมื่อใช้ไม้ตายศัตรูจะโดนกระตุ้นจากเดิมที่กระตุ้นแค่ตัวช็อตไฟฟ้าจะกลายเป็นกระตุ้น DoT ทั้งหมดนะครับ อันนี้ดีมากๆ แล้วตามด้วยอันบนก็คือ เพิ่มโอกาสพื้นฐานที่ท่าไม้ตาย เทคนิค แล้วก็การโจมตีต่อเนื่อง จะแปะช็อตไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้น 30% ก็คือจาก 100 เป็น 130% นะครับ เพิ่มเยอะมากๆ แล้วสุดท้ายมาเป็นอันขวาก็คือ เมื่อศัตรูที่ติดช็อตไฟฟ้าอยู่ถูกกำจัด Kafka จะได้ฟื้นพลังงานทันที 5 หน่วย ก็ทำให้เขาวนไม้ตายได้เร็วขึ้นเวลาเจอมอนเป็นหมู่ ต่อที่เอเดรอนหรือกลุ่มดาวนะครับ ดาวแรกก็คือเมื่อตัวพรสวรรค์ทำการโจมตีใส่ศัตรูก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 2 turn ซึ่ง debuff อันนี้สามารถเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย แต่ว่าจากที่ผมลองคำนวณแค่ตัว Kafka ตัวเดียวก็คือเพิ่ม damage ได้ประมาณ 15% ซึ่งถือว่าเยอะนะ อันนี้ถือว่าดี แต่ดาวนี้จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่าตัวพรสวรรค์มันเป็นเป้าเดี่ยว แล้วก็ทำงานได้แค่ turn ละครั้ง ถ้าเจอมอนเป็นหมู่ก็จะแปะให้ครบได้ค่อนข้างยาก แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีมาก ดาว 2 ก็คือเมื่อ Kafka อยู่ในการต่อสู้ ฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 25% อันนี้ก็ตรงตัวเลย buff ทั้งตัว Kafka เองแล้วก็คนในทีม ซึ่ง damage โดยรวมที่เพิ่มก็คือ 11% ถือว่าดีเช่นกัน ดาว 4 ก็คือเมื่อศัตรูได้รับ damage จากสถานะช็อตไฟฟ้าที่ Kafka สร้างขึ้น จะฟื้นพลังงานให้กับ Kafka 2 หน่วย โดยรวมแล้วก็ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงาน แต่มันคำนวณออกมาเป็นตัวเลขยากนะ เพราะว่าปริมาณการฟื้นมันขึ้นกับจำนวนศัตรูด้วย แล้วก็การที่เราจะกดไม้ตายได้จาก 3 turn เป็น 2 turn มันก็ต้องดูว่าเราฆ่าศัตรูได้ไหม หรือว่าโดนศัตรูโจมตีหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันคำนวณออกมาเป็นตัวเลขยากจริงๆ ผมก็ขอเว้นเอาไว้นะสำหรับดาวนี้ ส่วนดาว 6 ก็คือทำให้ตัวคูณ damage ของตัวช็อตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 156% นะครับ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ช่วยยืดเวลาของตัวช็อตไฟฟ้าอีก1 turn ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมไป ก็เพิ่ม damage ได้มหาศาลมากก็คือประมาณ 24% โดยรวมแล้วดาวที่ผมมองว่าคุ้มสำหรับ Kafka ก็จะเป็นดาว 1 2 แล้วก็ 6 นะครับ ก่อนที่จะไปในส่วนของ Relic นะครับ ผมขอคุยเรื่องเกี่ยวกับตัว damage ต่อเนื่องหรือ DoT นิดนึงว่ามันมีกี่ประเภทแล้วก็มันแรงจากอะไรบ้าง ก็โดยพื้นฐานแล้ว DoT ในเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 ธาตุนะ ก็คือมีของธาตุไฟฟ้า ลมกายภาพแล้วก็ไฟนะครับ ส่วนพวกตัวพัวพันแล้วก็แช่แข็งของคอนตัมกับน้ำแข็งจะไม่นับเป็น damage DoT นะ มีแค่ 4 ธาตุนี้เท่านั้น ซึ่ง DoT ในเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือเป็น DoT จากความสามารถของตัวละคร อย่างเช่นตัวของ Kafka ก็จะมีเรื่องการแปะช็อตไฟฟ้าจากไม้ตาย ตัวของแซมโปก็แปะลมเฉือนจากตัวพรสวรรค์ ของลูกาก็แปะเลือดไหลจาก skill อะไรต่างๆ ก็คือถ้ามันเป็นการแปะ DoT จากความสามารถในพวก skill ของตัวละคร มันก็จะเป็นประเภทแรกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอเรียกรวมๆว่าเป็น DoT จาก skill แบบที่ 2 ก็คือ DoT จากการเบรกก็คือว่าเวลาที่เราเบรกศัตรูมันจะมีการแปะสถานะผิดปกติตามธาตุที่เราใช้เบรกอย่างในที่นี้ ตัวกายภาพเบรกก็จะแปะเสียเลือดใส่ศัตรู พอศัตรูถึง turn ก็โดนตัว DoT นี้ไปนะครับ อันนี้ก็จะนับเป็น DoT แบบที่ 2 คราวนี้เรามาดูกันว่า DoT แต่ละแบบมันแรงขึ้นจากค่าอะไรบ้าง เริ่มจากค่าที่ส่งผลกับทั้ง 2 แบบก่อน อันแรกก็คือการลด def หรือคือป้องกันของศัตรูนะครับ ก็จะมีจากตัวของเปล่าซิโนวูฟแล้วก็ Light Cone ลูกะ ค่าต่อมาก็คือการลดต้านทานธาตุของศัตรู ซึ่งในตอนนี้เท่าที่ผมนึกออกก็มีแค่ตัวซิโนวูฟเท่านั้น ต่อมาคือ debuff ที่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะ อย่างเช่นเป็นตัว Light Cone 5 ดาวซิโนวูฟหรือเป็นไม้ตายของเวลกับไม้ตายลูกะ แล้วในช่วงที่ศัตรูโดนเบรกอยู่ศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้น 11%ด้วย แล้ว DoT ทั้ง 2 แบบไม่สามารถติดคีได้นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราคีกับความแรงคีไม่ได้เพิ่ม damage ของตัว DoT เลย ต่อมาจะเกี่ยวกับ DoT สายเบรกอย่างเดียวนะครับ ก็คือเลเวลตัวละคร เกมนี้เลเวลตัวละครจะส่งผลกับตัว base damage หรือก็คือ damage พื้นฐาน ซึ่งมันจะไปคูณนู่นคูณนี่อีกทีนึง แต่ว่าตัว damage พื้นฐานนี้ก็สำคัญมาก อย่างที่เลเวล 60 เราได้อยู่ที่ประมาณ 1,600 เลเวล 70 เป็น 2,600 แล้วก็เลเวล 80 จะอยู่ที่ 3,700 ก็อย่างเลเวล 70 ไป 80 มันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 1.4 เท่าเลย ถือว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปั้นตัวละครเน้นเป็น DoT จากการเบรก การอัพเลเวลถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าทำลายล้าง ก็คือเพิ่ม damage จากการเบรกแบบตรงตัวเลย สมมุติว่าถ้าเรามี 100% มันก็จะเพิ่มเป็น 2 เท่านั่นเอง อันต่อมาจะเกี่ยวข้องกับแค่ตัว DoT จาก damage กายภาพเท่านั้นนะ ก็คือความทนทาน หรือก็คือความยากง่ายในการเบรกของศัตรูนะครับ ยิ่งศัตรูโดนเบรกยากมีหลอดสีขาวด้านบนเยอะ ตัว damage DoT จากกายภาพนี้ก็จะยิ่งแรง แล้วมาที่ค่าพลังโจมตีกับโบนัส damage อย่างเช่นพวกโบนัสไฟฟ้า หรือเป็นโบนัสทำให้ DoT แรงขึ้นจาก Light Cone หรือเป็น buff ตัวละครอะไรต่างๆ ก็จะทำให้ DoT จาก skill แรงขึ้น แต่ไม่มีผลกับ DoT จากเบรกนะ อันสุดท้ายก็คือตัว DoT จะคิดค่าพลังในตอนที่มันทำงานไม่ใช่ตอนแปะนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเล่นโบเนียคู่กับเซอร์วาน เราให้โบเนียกด skill เพื่อเร่ง turn เซอร์วานแล้วเซอร์วานได้โบนัส damage แล้วเขาใช้ skill แปะ DoT ไป พอจบ turn เซอร์วานเมื่อไหร่ buff ของโบเนียก็จะหมด แล้วพอถึง turn ศัตรูในช่วงที่ DoT มันทำงาน มันก็จะคำนวณแบบไม่ได้ buff ของโบเนีย เพราะว่า buff มันหมดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ buff สั้นๆ อย่างเช่นโบเนียกับยูกง จะไม่ค่อยเหมาะกับตัว DoT เท่าไหร่ เพราะว่า buff มันมักจะหมดก่อนที่ตัว DoT มันได้ทำงาน แต่ตัว Kafka จะเป็นข้อยกเว้นนิดนึง เพราะว่าตัว skill กับไม้ตายของเขาสามารถกระตุ้น DoT ใน turn ของ Kafka ได้ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากตัว buff skill ของโบเนียได้นั่นเองนะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายก็คือว่าผมลองคำนวณ damage ระหว่าง Kafka สายเน้นเป็น DoT จาก skill pure ๆเลย กับอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายผสมระหว่างตัว skill กับการเบรกก็คือมีการปั้นเป็นพวกค่าทำลายล้างด้วย แบบไหน damage แรงกว่า โดยรวมแล้วก็คือของ skill แรงกว่านะครับ แล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วย เพราะฉะนั้นตัวของ Kafka ผมเชียร์ให้ปั้นเป็นสาย skill ไม่แนะนำให้ปั้นเป็นสายทำลายล้างนะ ในส่วนของ Light Cone ที่น่าใช้จะมี 4 อัน 2 อันแรกก็จะเป็นของประจำตัว แล้วก็ของเปล่าที่เป็น 4 ดาว ซึ่งตรงนี้จะเป็น damage ที่คำนวณจาก damage แค่ตัวของ Kafka ตัวเดียว คุณจะเห็นว่ามันต่างกันไม่เยอะแค่ 2%แต่เวลาเล่นจริงๆ ของประจำตัวจะดีกว่ามากๆ ทำไม หนึ่งก็คือประจำตัวจะให้ความเร็ว ซึ่งทำให้ตัวของ Kafka สามารถกระตุ้น DoT ได้บ่อยขึ้น คราวนี้เวลาเราเล่นเป็นทีม ถ้าเรามีตัว damage DoT อีกตัวหนึ่ง หรืออย่างในโหมดซิมเราจะมี DoT จาก skill เทพ การที่เรามีความเร็วเพิ่มขึ้นกระตุ้นได้บ่อยขึ้น มันก็เป็นการเพิ่ม damage ของทีมให้เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการได้ความเร็วเพิ่มจะมีประโยชน์เวลาเราใช้เซตกามอสทำให้เราทำ speed ถึง 160 ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเดี๋ยวจะคุยเพิ่มทีหลัง แล้วก็ในเรื่องของการแปะช็อตไฟฟ้า จะนับเป็น debuff 1อัน ซึ่งก็สามารถไป combo กับตัวละคร หรือเซตอื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นจริงประจำตัวจะดีกว่าตัวของเปล่าค่อนข้างเยอะนะ อันต่อมาคือ Zero Wolf 5ดาว ซึ่งอันนี้ damage อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่มีเรื่องของการแปะ debuff ซึ่งทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มขึ้น สามารถเพิ่ม damage ให้ทุกคนในทีมได้ ถือว่าเป็น choice ที่โอเคเวลาเล่นทีม2 damage แล้วก็สุดท้ายเป็นของร้านเฮอร์ต้า ซึ่งตรงนี้ผมคำนวณแบบไม่รวมค่าฟื้นพลังงานกับทำลายล้างนะ ทำลายล้างก็คือช่วยเพิ่ม damage เวลาเบรกศัตรูได้ ส่วนเรื่องการฟื้นพลังงานมันก็ขึ้นกับว่าเราเจอศัตรูกี่ตัว ซึ่ง Kafka เขาวนไม้ตายได้ทุก 3 turn อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คำนวณยาก แต่ว่า Light Cone อันนี้จะดีมากๆในโหมด Pure Fiction ที่มีมอนมาให้เราสู้เรื่อยๆ เพราะว่าเราจะได้ไม้ตายฟื้นกลับมาเร็วมากๆ แล้วอันนี้ก็เป็น tier สรุปกับ damage ทั้งหมดนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถหยุดวิดีโอดูก่อนได้เลย สำหรับเซต4ชิ้นที่น่าใช้จะมี 2 อันก็คือ Prisoner กับเซตไฟฟ้า เซตไฟฟ้าก็ให้ damage สายฟ้าแล้วก็เพิ่มโจมตีเมื่อคนใส่ใช้ skill ซึ่ง Kafka ก็ใช้ skill เรื่อยๆอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร คราวนี้ตัวเซต Prisoner มันจะมีเงื่อนไขก็คือว่า เมื่อคนใส่ไปโจมตีศัตรูที่ติด damage ต่อเนื่องก็คือตัว dot U ทุก1เอฟเฟกที่ศัตรูติดจะทำให้คนใส่ไม่สน defense 6% ของศัตรูตัวนั้น ตอนได้สูงสุด 3 อันก็คือ 18% นั่นเองที่จะไม่สนตัว defense นะ คราวนี้เรื่องของการแปะ damage ต่อเนื่อง มันจะคิดจากแต่ละแหล่งนะครับ หมายความว่าสมมุติเราใช้ไม้ตาย Kafka แปะไป1แหล่ง เราให้ Kafka เบรกศัตรูก็แปะได้อีก1แหล่ง ถ้าคุณมีประจำตัวก็สามารถแปะได้อีก1แหล่ง รวมเป็น 3 อันพอดีนะ แล้วก็พวกตัวอย่างลมเฉือนซึ่งสามารถซ้อนได้ 5 อัน ก็นับเป็นแค่แหล่งเดียวนะครับ ซึ่งโดยไอเดียแล้วการจะแปะตัว damage ต่อเนื่องให้ได้ชัวร์ๆ3อัน ควรจะเล่นเป็นทีม2 damage ต่อเนื่องนะ คราวนี้ถ้าเราสามารถทำได้3 dot นะครับ damage ก็จะเป็น 100% แรงสุดเลย ถ้า2 dot ก็เป็น 97% พอๆกับตัวสีไฟฟ้า ถ้า1 dot ก็ 93% damage มันอาจจะดูต่างกันไม่เยอะ ต่างกันแค่ 2% เอง แต่ว่าในเกมนี้ยิ่งเราสามารถลดหรือไม่สนป้องกันศัตรูได้เยอะ ประสิทธิภาพของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นในการลด defense 10% แรก ศัตรูจะโดน damage เพิ่มขึ้น 5% แต่ใน 10% สุดท้ายศัตรูจะโดน damage แรงขึ้น 21% เลย นั่นแปลว่าถ้าเราสามารถหาการลดป้องกันแหล่งอื่นมา combo ได้ ตัวเซต Prisoner ก็จะยิ่งดีขึ้น อย่างในที่นี้ผมสมมุติว่าศัตรูติด 3 dot นะครับ ถ้าไม่มี debuff อะไรเลย damage ก็ต่างกัน 2% ตามที่ว่าเมื่อกี้ คราวนี้สมมุติถ้าคนในทีมมีคนใช้เป็นตัวของไลโคลูกะที่ลดป้องกันศัตรูได้ damage จะกลายเป็นห่างกัน 3% ละ และถ้าเกิดเรามีเปล่าที่ใช้ของลูกะมาลดป้องกันนะครับ damage จะกลายเป็นห่าง 10% หรือถ้าเป็นซีโร่วูฟมาลดป้องกัน damage จะกลายเป็นห่าง 14% จะเห็นว่ายิ่งลดป้องกันเยอะ ตัวเซต Prisoner ก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สรุปแล้วเซตไหนดีกว่า แน่นอนว่าเป็น Prisoner โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสามารถหาตัวมาช่วยลดป้องกันเพิ่มได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเซตนี้สามารถใช้กับตัว DoT ได้ทุกตัว ซึ่ง Kafka ก็ค่อนข้างจะเก่งในทีมที่เล่นตัว DoT 2ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเล่นทีม DoT ก็ฟาร์มเซตนี้ได้ยาวๆเลย ส่วนเซต2ชิ้นจะมีเซตกามอสที่แรงสุด แต่มันมีเงื่อนไข ถ้าคุณทำ speed ถึง 160 ได้ damage จะเป็น 103% ซึ่งก็แรงสุดเลย ถ้า speed 135 damage อยู่ที่ 100% ถ้าทำเงื่อนไขไม่ได้ damage อยู่ที่ 93 ส่วน Space Ceiling damage อยู่ที่ 97% ซึ่งก็ถือว่าไม่แย่ สามารถใช้ไปก่อนพังๆได้ มาในส่วนค่าฟื้นพลังงานนะครับ Kafka เป็นตัวละครที่โกงอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาไม่จำเป็นต้องใส่ตัวสร้อยเป็นฟื้นพลังงาน ก็ไม้ตายได้ทุก 3 รอบนะ ก็คือเขาต้องการพลังงานไม้ตาย 120 ตัวไม้ตายเราใช้แล้วฟื้นกลับมา 5 ตัว skill เราใช้แล้วได้ครั้งละ 30 ก็ถ้าเรา 3 turn กด 3 ครั้งก็ได้ 90 แล้วก็ตัว talent หรือพรสวรรค์นะครับ มันทำงาน turn ละครั้ง ซึ่งจะช่วยฟื้นพลังงาน 10 หน่วย 3 turn 3 ครั้งก็กลายเป็น 30 พอรวมทั้งหมดมันก็เกิน 120 นะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวสร้อยฟื้นพลังงานเลย มาสรุปค่าพลังสลับ Kafka กันนะครับ ตัวเสื้อก็จะแนะนำเป็นโจมตี เพราะว่า damage DoT มันติดคีไม่ได้นะ ถ้าใช้คี damage จะเบากว่า รองเท้าก็แนะนำเป็นความเร็วจะได้กระตุ้น DoT ได้บ่อยขึ้น ตัวของลูกแก้วก็แนะนำเป็นไฟฟ้า ซึ่งจากที่ผมลองคำนวณต่อให้คุณมีตัวที่ buff โบนัสความเสียหายเยอะๆ อย่างตัวของเหมยมา buff ให้ ตัวลูกแก้วโจมตีก็ยังเบากว่านะ อีกอย่างคือลูกแก้วไฟฟ้ามันหาออฟรองโจมตีได้ แต่ลูกแก้วโจมตีมันหาออฟรองเป็นโบนัสไฟฟ้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวเชือกแนะนำเป็นโจมตี แต่ในเคสอย่างโหมด Pure Fiction การใช้สร้อยพลังงานให้กดไม้ตายบ่อยขึ้น ก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจ ส่วนออฟรองก็จะเน้นที่โจมตีกับความเร็ว ตามด้วยสร้างสถานะ แล้วก็เป็นพวกทำลายล้างอัตราคีกับ damage คีที่เสริม damage ได้พอประมาณ ในส่วนของ stat แนะนำช่วงท้ายเกมนะ พลังโจมตีแนะนำ 3,000 up สร้างสถานะที่ 28% จะทำให้เราแปะตัวช็อตไฟฟ้าได้ชัวร์ๆแล้วก็ speed อยู่ที่ 134 แต่ถ้าคุณมีประจำตัวแล้วจะใช้กามอสสามารถเล็งที่ 146 ได้ เพราะว่าเราจะได้เพิ่มจากตัว Light Cone อีก 14 เป็น 160 พอดี ซึ่งถ้าคุณมีตัวอย่างเหมยมา buff speed ให้ก็สามารถปรับได้นะครับ ต่อมาคือตัว combo เริ่มจากตัว damage DoT นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเซมโป กุยนาเฟิน แล้วก็ลูกะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวก็มีท่าที่แตกต่างกัน สามารถเอาไปใช้ตามศัตรูที่เจอได้ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเล่นแล้วจะให้เลือกปั้น 1 ตัว ผมขอตัดลูกะออกไปก่อนเลย เพราะว่าเขาใช้ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นท่าเป้าเดี่ยว ส่วนแซมโปกับกุยนาเฟินแซมโปจะมี damage ในตัวที่สูงกว่า โดยเฉพาะถ้าคุณมีดาว4แต่กุยนาเฟินจะเด่นเรื่องของการเพิ่ม damage ให้คนในทีมได้ดีกว่า ผมมองว่าใช้ดีทั้งคู่ แต่ด้วยความที่ตัวของแบ็กสวอนกำลังจะมา แล้วถ้าคุณคิดจะเปิดแบ็กสวอนนะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องปั้นแซมโปก็ได้ เพราะว่าแบ็กสวอนคือ damage ต่อเนื่องธาตุลม ซึ่งน่าจะมาแทนแซมโปแน่ๆ ส่วนตัว buff เราก็จะมีตัวของเหมย ซึ่ง buff ทุกอย่างมีประโยชน์กับ Kafka หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วให้เราใช้กามอสได้ง่ายขึ้น การ buff โบนัสความเสียหาย ซึ่ง Kafka ค่อนข้างจะขาด การลดต้านทานธาตุศัตรูซึ่งเป็น buff ที่หายาก การเพิ่มค่าทำลายล้าง ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีม DoT แล้วก็ทำให้เราสามารถเบรกศัตรูได้เร็วขึ้นก็ดีมากๆ แถมตัวของไม้ตายที่มีเรื่องการหน่วง turn ในตอนหน่วงมันก็สามารถทำ damage DoT ได้นะครับ คือเราไม่เสียอะไรเลย จากการที่มีเหมยในทีมนะ แถมเป็น buff ทั้งทีม เพราะฉะนั้นเล่นกับทีม2 damage ก็ดีด้วย เหมยคือตัว buff ที่ดีที่สุดของทีม DoT เลย แต่ถ้าคุณไม่มีติงหยุนก็มี buff โจมตีโบนัสความเสียหาย แล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานได้ก็ถือว่าโอเคแอสตาก็มี buff โจมตีกับความเร็วทั้งทีมก็ใช้ดีเช่นกันสำหรับทีม2 damage ตัวของโบเนียอาจจะ combo ไม่เต็มที่เพราะว่า buff ตัวความแรงคิจากไม้ตายไม่ได้ส่งผลกับตัว damage DoT แล้วก็การเร่ง turn ของเขามันจะอยู่จนจบ turn ของ Kafka พอหมด turn แล้วเข้า turn ศัตรูศัตรูด้วย damage DoT มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตัว buff skill ของโบเนียนะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แค่มัน combo ไม่สุด ส่วนตัวฮาเนียหรือฮันย่านะครับ ก็มี buff โจมตีความเร็วช่วยสร้างแต้ม skill ก็ใช้โอเค มาที่ตัว debuff เราก็จะมีตัวลดป้องกันเป็นเปล่ากับซินเดอร์วูฟซึ่งก็เก่งทั้งคู่ เปล่าก็เน้นมอนมูซินเดอร์วูฟก็เน้นมอนเดี่ยว แล้วก็มีเพิ่มจุดอ่อนด้วย ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ได้ ส่วนตัวฮีโร่ที่เด่นจริงๆ ก็จะมีแค่ฮัวฮัวเพราะว่าเขาจะ buff พลังโจมตี กับช่วยฟื้นพลังงานได้ ซึ่งถ้าคุณไม่มีฮัวฮัวก็ใช้เป็นตัวไหนก็ได้ครับ มาดูตัวอย่างทีมกัน ทีมแรกก็จะเป็นทีม Kafka hyper carry ก็เอาตัวลดป้องกันมาตัวหนึ่งตัว buff ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว heal หรือถ้าเป็นเวอร์ชัน4ดาวก็เอาเปล่ามาลดป้องกัน แล้วก็เอาติงหยุนมา buff ก็ได้ ถ้าเป็นทีม2 damage ยกตัวอย่างเช่นเป็นกุยนาเฟิร์นหรือเซมโปหรือลูกะก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เอาตัว buff ทั้งทีมอย่างแอสตาหรือเหมยมา หรือคุณจะเอาตัวลดป้องกันมาก็ได้เหมือนกันไม่ได้ fix แล้วทีมสุดท้ายจะเป็นทีม3 DoT ซึ่งก็เล่นได้เหมือนกันครับ สรุปแล้ว Kafka ยังเก่งไหมคำตอบก็คือยังเก่งมากนะครับ เขาสามารถเล่นเป็น damage เดี่ยวในทีม ซึ่งก็แบก content ยากๆได้ หรือจะเล่นเป็นทีม2 damage ก็จัดว่าเก่งมากเช่นกัน ซึ่งด้วยความที่จุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่ damage ในตัวเขาเอง แต่เขายังสามารถ combo กับตัว DoT ได้ทุกตัว นั่นหมายความว่าพอในอนาคตเรามีพวกตัว DoT 5ดาวเก่งๆมาเพิ่ม มันก็เหมือนกับเป็นการ buff Kafka ไปด้วย ซึ่งเดี๋ยว patch หน้าแบ็กสวอนมา มันก็คือการ buff Kafka เช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้น Kafka จะเป็นตัวที่เก่งไปอีกยาวๆแน่นอน ใครที่อยากเล่นทีม DoT หรืออยากจะกดแบ็กสวอนก็ควรเปิด Kafka มากๆนะครับ สำหรับส่วนที่เหลือก็จะเป็น showcase Memory Chaos 12 ของสวมใส่ก็จะอยู่ช่วงท้ายนะ
いずれ
วิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
風に吹き落とされる。
ยังไงถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Super Thanks หรือสมัคร Member ได้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
素晴らしい。さようなら。
いい度胸だね。
立ちなさい。
へえ、リポップした。ガツンとくるやつでいこう。2倍速ってこんなもん？うわっ。
亡者再臨。
面白い。
天使を授けん。
ナイスヒーリング。
償いたまえ。
呼吸するその感覚、覚えてる。落ち着いて。生命は本質は同じ。素晴らしい時、さようなら。痛くないわ。
お別れの時だ。厄介を避け。
あら、優しい。立ちなさい。命の花、いずれ風に吹き落とされる。
ガツンとくるやつでいこう。2倍速ってこんなもん？
指示を聞け。亡者再臨。
落ち着いて。研究の価値あり。はっ。
ガツンとくるやつでいこう。
全員死刑。素晴らしい時、さようなら。
贖罪の時だ。
立ちなさい。本質は同じ。
バトル体験を2倍速ってこんなもん？
呼吸するその感覚。